สวัสดีค่ะ พวกเราทีม
ผู้พิทักษ์ป่าชายเลน
พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนฮีดายาตุดดีนาวงวิทยาค่ะ ได้รับความยินดีให้มาเล่าเรื่องป่าที่พิเศษมากแห่งหนึ่ง นั่นคือป่าชายเลน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ค่ะ งั้นพวกเราไปดูกันเลยค่ะ พวกเธอได้ยินเสียงอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่คือเสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ และกลิ่นลมเค็มอ่อนๆ ท่ามกลางต้นโกงกางของป่าชายเลนตลิ่งชันยังไงล่ะเธอ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่จะว่าไปเสียงนี้เนี่ยก็ฟังดูสบายหูดีเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว หุยบรรยากาศดีจังเลย
ใช่บรรยากาศดีมากๆเลย
จริงสิบรรยากาศดีมากเลย แต่เอ๊ะ ฉันสงสัยนะพวกเธอว่าป่าชายเลนเนี่ยมีความสำคัญกับระบบท้องทะเลยังไงมั่งน่ะ
ฉันก็สงสัยเหมือนกันใครมีคำตอบให้ฉันบ้างนะ
ฉันมีคำตอบให้พวกเธออย่างแน่นอน เพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยก็เปรียบเสมือนหัวใจของระบบนิเวศชายฝั่ง เพราะว่าเป็นแนวกั้นของธรรมชาติ และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำและยังดูดซับคาร์บอนอีกด้วยยังไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉันว่าแล้วว่าป่าชายเลนเนี่ยต้องมีความสำคัญกับระบบนิเวศทางท้องทะเลอย่างแน่นอนเลย
ใช่
คนรู้ไหมคะว่าทุกคนอาจจะเห็นเพียงแค่ป่ารกร้างและดินโคลนแต่สำหรับพวกเราเนี่ยมันคือขุมทรัพย์และเกราะป้องกันที่จะทำให้โลกของพวกเราเนี่ยยั่งยืนขึ้นค่ะ
และพวกเราทุกคนสามารถช่วยกันดูแลรักษาป่าแห่งนี้ได้ ด้วยการไม่ตัดต้นไม้ไม่ทิ้งขยะและปลูกต้นโกงกางด้วยหัวใจและความรัก
แต่นี่พวกเธอรู้ไหมว่าป่าชายเลนที่พวกเรานั่งอยู่เนี่ยไม่ได้มีแค่ต้นไม้อย่างเดียวนะแต่ยังมีสัตว์ตัวเล็กอีกมากมายเลยแหละทั้งกุ้งปูหรือสัตว์ชนิดอื่นๆที่มาอาศัยอยู่บนต้นไม้ล่ะ
แล้วพวกเธอรู้ไหมว่าป่าแห่งนี้ยังช่วยปกป้องชาวกระบี่พวกเราด้วยนะช่วยลดการกัดเซาะชายฝั่งลดความรุนแรงของพายุคลื่นและยังดูดซับคาร์บอนเพื่อลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยยังไงล่ะ
และป่าแห่งนี้ไม่ได้เป็นของใครคนเดียวแต่เป็นของพวกเราทุกคนและลูกหลานในอนาคตข้างหน้า
Save Mangrove Save Life สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย